งานครั้งนี้เป็นการแต่งงานครั้งแรกของบิน
ครั้งแรก ครั้งแรกจริงไหม
หมอ
ครั้งแรกครั้งแรกครับผมได้มางานนี้ครั้งแรก ได้มาครั้งแรกเขาดีใจเขาดีใจ ครับก็ อบอุ่นดีครับอบอุ่นดีอากาศเริ่มเย็นแล้วครับดีใจกับพี่บินบรบือครับ ขอให้มีความสุขครับงานแต่งงานวันนี้ครับ
การแต่งงานครั้งแรกของบินบรบือ
เอ่อรู้สึกว่าผมจะมาครั้งที่สองแล้วดีใจกับพี่บินนะครับที่เป็นฝั่งเป็นฝา
เราคิดว่าเรามีน้องชายคนเดียวตอนนี้มีน้องสาวเพิ่มอีกคนหนึ่ง
อ่ะฮะ
เป็นน้องที่รักมาก
ครับ
มีความสุขมากที่มาร่วมงานวันนี้
ครับผม
น้องเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเรื่องการเลี้ยงควาย
ครับ
น้องมีอาชีพเดียวคือเลี้ยงควายและประสบความสำเร็จ
ถูกต้องฮะเป็นเป็นเจ้าคายควายงามเลย
ใช่
ฮะคนแรก
คือเราเป็นนายกเนี่ยแต่เราก็ยังมีอาชีพอื่น
ครับ
แต่น้องนี่คือสุดยอดวงการควายงาม
ควายอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยแล้ววันนี้
ตอนนี้ไม่ใช่ควายงามยังมีเมียงามอีกนะครับ
เมียงามด้วยระดับนางงามเลย
ครับผม
วันนี้มีความสุขมากแล้วที่เจอน้านงด้วย
โอ้ยขอบคุณมากพี่เสครับแต่วันนี้ดีใจที่ได้มารู้จักกับพี่เส
วัน วันนี้รู้จักหมดแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามมานานแล้ว เสี่ยเบิร์ดสอมีสุวรรณนะฮะ
ดีใจครับก็ให้ความรักกันร้อยปีนะครับ คู่นี้ไอ้คู่นี้น่าจะเป็นคู่แท้นะครับเพราะว่า
ฮะ
ก็ต้องมีห้าปี
เดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ด
ครับ
บอกว่าคู่นี้เป็นคู่แท้มันเหมือนอะไรมีมีมีอะไรอยู่ข้างในเปล่า
ก็ก็ไม่นะว่าคู่นี้อยู่ยันแก่เฒ่า
อ่าก็ขอให้อยู่จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตามคำโบราณที่กล่าวเขาไว้นะฮะ ขอบคุณพี่เสี่ยเบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับนะฮะขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับเฮียครับสวัสดีครับติดตามอยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าเสมอครับขออนุญาต
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ
วันนั้นไปที่ ที่บึงสัมพันธ์ ได้เจออยู่
ทนายเยมครับ
ทนายเยมเจ้าของเบิ้มพันล้านวันนี้มีความรู้สึกยังไงครับที่มาได้มางานพิธีมงคลสมรสของน้องบินบรบือกับน้องอิ๋วครับ
ยินดีกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นพรรคพวกเราที่เลี้ยงควายนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต บินบรบือนี่ เป็นคนเดียวที่ขี่ควายแต่งงาน เอ๊ะจำไม่ได้ครับ น่าจะน่าจะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี้เคยขี่ควายแต่งงาน
<laughs> ผมภูมิใจอย่างหนึ่งนะนะ
ครับ
คือว่าควายที่เขาขี่แต่งงานเนี่ย เป็นลูกเบิ้มทั้งสองตัวนะ
โอ้
ตัวแรกนี่เทพมงคล
ครับ
ก็ลูกเบิ้มนะ
ลูกเบิ้ม
วันนี้ขี่ฟ้าประธาน
ก็ลูกเบิ้มเหมือนกัน
ก็ลูกเบิ้มอีก
โอ้โห
<laughs>
นี่ฮะเป็นคอกควายควายงามของเบิ้มพันล้านคือพี่ทนายเยมนะครับ
ครับผมจริงๆวันนี้เป็นงานผมนะ
เอาเหรอ
เพราะว่าเป็นงานมงมงคลสมรส
จริงๆวันนี้ อ๋อ
ผมชื่อมงคล
เป็นงานของทนายเย็น
ครับผมขอบคุณน้านงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณมากครับฝากตัวด้วยครับพี่นายฝากตัวด้วยฝากด้วยครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการครับ
อ่า
เข้าแล้วออกไม่ได้นะ
<laughs> ขอบคุณพี่นายเย็นมากๆครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
หน่อยพี่สัมภาษณ์หน่อย
ตากล้องไม่ได้สนใจเลย
เฮ้ย
ชะดอกชะดอกชะดอกกัน
อ๋ออึดอัดอึดอัด อย่าอย่าขยับมากพี่นั่นนงตกใจ
มันตื้นมา
นะฮะ
ตากล้องตากล้องตั้งใจหน่อย พูดไม่ออกอ่ะหนูพูดไม่ออก
พูดไม่ออกนะ
พูดไม่ออกพูดไม่ออกเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวหลุด
พูดไม่ออก อ๋อเดี๋ยวหลุดอ้าวคนนี้พูดไม่ออกทางนี้ก็ได้ฮะ
พูดไม่ได้
ทางนี้ก็ได้ครับ
ปลาบปลื้มมากค่ะเห็นน้องมีความสุข
อะไรนะ
รักสุดท้ายของนายบิน
เหมือนมีครั้งแรก
รักสุดท้ายของนายบินสุดท้าย
อ๋ออันนี้ครั้งสุดท้ายนะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย อะไรเหรอ ใจกับน้อง อ่ารักรักเหมือนน้องชาย
อืม
ผูกพันค่ะ
ครับ
ค่ะก็ดีใจที่ที่เห็นน้อง
อ่าฮะ
สุดยอดครับวันนี้พี่น้องมาไม่ใช่เพื่อใครเพื่อเขาคนเดียวบินบรบือและน้องอิ๋ว
อ่า อ่านะครับ
ที่สุดละ
ครับผมขอบคุณพี่แมน
ไม่มีคำบรรยายครับ
ขอบคุณพี่แมนนะครับขอบคุณพี่แมนขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
ครับผม
แบบสุดสุดจริงสุดจริงสนุกสนุก
อาสุดยอดนะวันนี้นะสนุกสนานมากนะฮะ
สนุกสนุกสนุกมาก
เดี๋ยวไปขอร้องเพลงก่อน
โอเค
รู้สึกว่าวันนี้ผมมีความสุขมาก
ครับ
ทางที่มานี่ค่อนข้างที่จะ อ่าทุลักทุเล แต่ว่าแต่ว่าก็ตั้งใจมา
อ๋อ
มาอยากมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องครับ
นี่หมายความว่าบิลบารมือนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่พระเอกควายงามอย่างเดียวเป็นพระเอกมิวสิกด้วยอ่าชื่อเพลง
ใช่ฮะครับ ชื่อเพลงว่าอโหสิกรรมเด้อล่ะ
อ่ะโหสิกรรมด้วยล่ะติดตามนะติดตามนะครับ
ครับ เขาเขามีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวของเขาด้วย
อ่าติดตามทางไหนได้บ้าง
ติดตามทางช่อง YouTube พจน์สุวรรณพันธ์ Channel ครับ
อ่า
ดีใจและภูมิใจมากเลยครับ
ครับ
ภูมิใจที่เห็นพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีผมครั้งนี้ ดีใจ
น้านงก็ตั้งใจมาเลย
ขอบคุณแขกที่มีเกียรติ
ครับ
ที่มา
ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทุกค่ายทุกฟาร์มที่มาในงานนี้ และการต้อนรับดีมากนะขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่เดินน้องนี่
ไม่เมาอย่างเดียวเมาแล้วมันด้วยค่ะมัน
ไม่เอาไม่
อันนี้รู้สึกปลาบปลื้มแทนน้องน้องเนาะ
ครับ
น้องบินกับน้องอิ๋วครับ
ครับ
ครับปลาบปลื้มแทนมีความสุขแทนเลยครับ
ฮะ นั่นเลย
ครับ
อิวรู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่มาร่วมงานก็คือเป็นวันที่อิวมีความสุข แล้วก็เป็นวันที่อิวตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าอิวรักพี่บินมาก
อืม อืมครับผมนะฮะนี่คือเจ้าสาวของบินบรบือนะครับน้องอิ๋วนะครับซึ่งเราดูแล้วเหมาะสมกันมากนะฮะเจ้าบ่าวก็โอเคเจ้าสาวก็สุดสวยนะฮะเนี่ยเจ้าสาวไม่ธรรมดาบินมีควายงามนะแต่ตอนนี้กำลังจะมีเมียงามนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับขอบคุณมากนะครับน้องอิ๋วขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่นานเราจะถูกตีเธอถูกตีเธอถูกตีหัวนอกก็มี ใส่ทั้งใจเลย ร้องไห้
ใครวะ